สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า ลัคนาราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคม หกแปด จะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเก้าถ้วย เก้าถ้วย เก้าถ้วย อืม คุณเป็นคน จริงๆแล้วถาม ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ กับข่าวที่คุณจะได้รับนี้ อ่า ทำให้คุณใจฟูอะค่ะ ใจฟู มันอาจจะเป็นข่าวที่คุณรอคอยมานานแล้วก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน จะโยกย้ายไปเพื่อการเรียนไปเพื่อการงานก็แล้วแต่แพ็คกระเป๋ารอได้เลยค่ะ ยังไงก็ได้ไป อ่า หรือคุณรอ อ่า รอคนรัก สามารถได้นะ อาจจะเป็นรอคนรัก รออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณรอคอย คุณจะได้รับความชัดเจน คุณจะได้รับข่าวสารตรงนั้นนะคะ แล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์โยกย้าย ทิ้งทุกอย่างที่ตรงเนี้ย และโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ซึ่งมันอาจจะดีขึ้นกว่าจุดที่คุณอยู่ก็เป็นได้ อ่าฮะ คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้เครียด ขี้กังวล ขี้คิดมากสักหน่อยหนึ่งเนาะ แต่จริงๆบางครั้งสิ่งที่คุณเครียดมันอาจจะ อาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดก็เป็นได้นะ เอาเป็นว่าถ้าคุณรองาน คุณจะได้งานสุขสมดังใจหวัง ถ้าคุณรอบรรจุ คุณก็จะได้รับการบรรจุ ถ้าคุณรอการสอบ คุณก็จะสอบผ่าน ไม่ว่าจะสอบอะไรก็แล้วแต่คุณจะสอบผ่าน ถ้าคุณรอใบสอบผ่านเพื่อที่จะได้ไปทำงานประจำที่ต่างถิ่นต่างแดนได้ เพื่อที่จะได้เป็นซิติเซนของเขาอะไรเงี้ย มีเกณฑ์ อ่า สุขสมหวังได้นะคะ อืม The Chariot มีแต่ไพ่เดินทางทั้งนั้นเลยเนี่ย แล้วคุณก็รอคอยรอคอยข่าวสารอย่างเดียวเลยนะว่า รอคอยเอกสาร ซึ่งก่อนหน้านั้นแม่หมอมองว่าถ้าเป็นพวกวีซ่าหรือก็แล้วแต่เอกสารคุณน่าจะผ่านยาก คุณน่าจะไปในประเทศแถบฝั่งยุโรปอะฝั่ง ออสเตรเลียฝั่งอะไรแบบนี้ที่มันเข้ายากๆอะ แต่ในเดือนนี้คุณจะประสบผลสำเร็จแล้วคุณจะได้เดินทางไกลนะคะ ได้ดุสุขสมดังใจหวังเลยค่ะ คิดคิดมาตั้งนานเครียดมาตั้งนานเนาะรอคอยแต่การเดินทางไปรอคอยแต่ข่าวการตอบรับในที่สุดก็สุขสมหวังเสียทีนะ โอ้ดีดีนะ เนี่ย Page of Cups เห็นไหมข่าวดีดีข่าวดีเกี่ยวกับงานมาแน่นอนค่ะ The Lover The Lover นำตีได้สองประเด็นนะ ประเด็นแรกก็คือถ้าคุณอยู่ในขั้นตอนการฟ้องร้องการหย่าร้าง มันจะจบสิ้นนะคะ การฟ้องร้องนั้นจะจบสิ้นคดีความคุณจะเป็นฝั่งชนะนะคะ กับอีกเคสหนึ่งคุณถ้าคุณรอคอยความชัดเจนจากคนรักของคุณ คนรักที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล รอคอยเขาติดต่อเดินทางมาหาคุณ ก่อนหน้านั้นมันอาจจะมีอุปสรรค อุปสรรคมากมายเนี่ย ทำวีซ่าไม่ผ่านก็ดี เขามีปัญหาครอบครัวก็ดี แต่ในเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าปัญหานั้นจะจบไปนะคะ เขามีเกณฑ์ที่จะติดต่อข่าวสารกลับมาหาคุณ และมีเกณฑ์จะเดินทางมาหาคุณแบบปุบปับ มาหาคุณแบบปุบปับอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณตื่นเต้น มันก็เลยทำให้คุณใจฟูไง มีเรื่องให้ตื่นเต้นให้ใจฟูอย่างน้อยก็เรื่องงานหนึ่งเรื่อง แล้วก็เรื่องความรัก นะ แล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้าย โยกย้ายไปกับคนรัก มีเกณฑ์ได้จดทะเบียนสมรสนะ เขาอาจจะเดินทางมาแล้วก็จดทะเบียนของสมรสกับคุณแบบปุบปับมาถึงปะ ไปอำเภอกันเถอะ <laughs> ไปจดทะเบียนกัน เออจดทะเบียนกันเสร็จในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ตั้งท้องได้บุตรด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่พร้อมจะมีบุตรก็อย่าลืมคุมกำเนิดนะ เพราะเศรษฐกิจแบบนี้ก็การเลี้ยงบุตรคนหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ แต่ถ้าใครตั้งใจอยากจะได้บุตรก็มีเกณฑ์จะได้บุตรสุขสมดังใจหวังนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องความรักก็จะได้รับข่าวสารการเดินทางมาปุบปับให้ใจฟูให้ตื่นเต้นนะ ให้รู้สึกชื่นมื่นนะ The World เห็นปะเออคุณมีเกณฑ์จะได้ ไม่บอกว่าได้ย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนแหละค่ะ ไปแบบอาจจะไปไปนานเลยนะแม่หมอไปนานรอบนี้ไปนาน อาจจะไปพำนับถิ่นฐานอยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนเลยก็เป็นได้ หรือมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้ไปเที่ยวรอบโลกกับคนรักของคุณก็ได้พูดง่ายๆว่าได้ไปฮันนีมูนกันแหละค่ะนะ การงานก็ดีความรักก็ดีนะคะ The Death แม่หมอบอกอะแล้วการเงินไม่ดีเหรอ การเงินมันต้องดีอยู่แล้วถ้ามันไม่ดีเนี่ย คุณไม่มีทางที่จะไปเที่ยวรอบโลกได้หรอกค่ะ คนที่จะไปเที่ยวรอบโลกได้คือคนที่มีสภาวะการเงินที่ดีดีเนาะ The Death เป็นเดือนที่จบวิบากกรรม ทั้งมวลในชีวิตของคุณ เออ จบกรรมเก่าเสียที อ่ะ พูดง่ายๆ The Wheel of Fortune โชคลาภ โชคลาภ เริ่มหมุนวนเข้ามาหาคุณ โอกาสครั้งใหม่ในชีวิตคุณที่จะเข้ามาหาคุณ ความรัก เรามาคุยกันเรื่องความรัก ถ้าก่อนหน้านั้นอ่ะ อย่างที่บอกว่าคุณเพิ่งจะหย่าร้างไป เอ่อ มีการหย่าร้างไปจบเบ็ดเสร็จ คุณมีเกณฑ์ชนะคดีความและมีเกณฑ์อาจจะได้อสังหามานะคะ ได้อสังหาได้เงินก้อนมานะ จากการฟ้องหย่าได้ และอย่างที่สองก็คือคนรักใหม่ของคุณที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เป็นคนที่มีฐานะมั่งคั่งเลยค่ะ เขาอาจจะ ซื้ออ่า สมบัติพัสถานนะคะ โภคทรัพย์ให้คุณได้นะ มีเกณฑ์จะได้มรดก มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สิน หรือถ้าใครรอรอขายบ้าน เพื่อที่จะซื้อบ้านหลังใหม่ก็มีเกณฑ์จะขายบ้านหลังใหญ่นะ ราคาสูงได้ และมีเกณฑ์จะได้บ้านหลังใหม่นะคะ อ่า มีเกณฑ์ได้บ้านหลังใหม่นี่อาจจะไม่ได้อยู่จุดเดิมนะ จุดเดิมที่คุณอยู่แม่หมอมองว่ามันอาจจะน้ำท่วมอ่ะ <laughs> คุณอาจจะต้องจำใจออกจากจุดนั้นนะ เออ แปลว่าคุณจะได้ไปอยู่ในที่ใหม่ ที่ที่อยู่แล้วมันปลอดภัยจากภัยพิบัติได้นะคะ อืม เจ็ดเหรียญ อ่า สำหรับใครบางคนเรื่องของการลงทุน ไม่รู้จะลงทุนอะไรดีในยามนี้ ก็ขุดค้นความสามารถส่วนตัวขึ้นมาละกัน มีความสามารถส่วนตัวอะไรแล้วก็ ทำตัวเองในโลกโซเชียลนะ อ่า แปดไม้เท้าเนี่ยมันจะหมายถึงงานที่เข้าสู่โลกโซเชียลงานออนไลน์เนี่ยจะให้ผลดีกับคุณ มันจะสามารถเข้าถึงผู้คนได้เยอะและผู้คนจะตอบรับในช่องของคุณหรือ ของที่คุณขายนะคะ แล้วมันนำพามาสู่โชคลาภเงินทองอ่ะ อ่า เข้ามาแบบรัวๆๆนะคะ จากที่ถ้าคุณอยู่เฉยๆการเงินมันนิ่งสนิทอ่ะ คุณลองทำดูนะ แม่หมอว่าเงินมันจะเข้ามาหาคุณ หลั่งไหลเข้ามาหาคุณเลยแหละนะ อืม งานก็ดีเงินก็ดีที่สำคัญจบวิบากกรรมด้วย บางคนบอกว่าอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว แต่ในพื้นดวงเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณอยู่ตรงเนี้ยภัยพิบัติมันอาจจะมานะมันอาจจะท่วมคุณอาจจะอยู่ไม่ได้ เขาก็เลยอาจจะบีบให้คุณย้ายออกไปก็ได้นะ อืม ส่วนการงาน การงานถ้าใครที่ทำงานอยู่แล้วโดนเจ้านงเจ้านายโดนเพื่อนร่วมงานบีบงานให้จะต้องออกจากงานไป คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ การเงินดีงานใหม่ดีกว่าเดิม และอาจจะไปต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัววิบากกรรมเลย มันเป็นลักษณะจบสิ้นวิบากกรรมเก่ามากกว่าค่ะ จบในเรื่องของความทุกข์ระทมขมขื่นยาวนานนะคะ เราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่โชคลาภเริ่มหมุนวนเข้ามาชีวิต นับจากเดือนนี้ไปแม่หมอมองว่ามันจะมีแต่ความสุขอ่ะ มันจะมีแต่ความสุขบริบูรณ์พรั่งพร้อมมาเดอะเวอร์สุขพร้อมทุกอย่างอะค่ะ ความรักก็ดี ได้บุตรด้วย การงานก็ดี ได้โภคทรัพย์ที่มั่นคง ได้ที่อยู่ที่ปลอดภัยอ่ะ จะได้เป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะ อ่า Page of Wands ถ้าคุณ ถ้าใครที่เออ อย่างที่บอกว่าตกงานอยู่คุณไปสมัครงานยังไงก็ได้ก็ได้แหละค่ะ ได้แน่นอนเจ็ดไม้เท้าขึ้นส่วนใหญ่จะได้งานนะ ถ้าใครที่อยากจะไปหาอาชีพเสริมเพราะอยู่บ้านเฉยๆมันเบื่อ สมมติว่าร่ำรวยแล้ว <laughs> จากคู่ก็ดีจากอะไรก็แล้วแต่แล้วเบื่อคุณสามารถที่จะ ไปเรียนคอร์สสั้นๆ ไปหาอะไรเสริมมาค่ะ แล้วก็ทำเข้าสู่โลกโซเชียลไปเลยนะคะ แน่นอนที่สุดว่าคุณจะร่ำรวยเนี่ย The Judgment เนี่ย The Judgment กับ อ่า The Death อ่ะ มันไม่ได้น่ากลัวนะ มันคือ คุณถูกพิพากษาให้จบวิบากกรรมแล้วอ่ะ กรรมใดๆที่ก่อนหน้านั้นสร้างความทุกข์ระทมขมขื่นให้กับคุณนะมันจบสิ้นนะคะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่จากนี้ไปนะ The Wheel of Fortune กับ The World เข้ามากงล้อแห่งโชคชะตาพัดพาโชคลาภไม่คาดฝันมาให้คุณ คุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆ ที่ทำให้คุณใจฟูทำให้คุณตื่นเต้น เป็นการพลิกเปลี่ยนชีวิตคุณครั้งใหม่เลยก็ได้นะในเดือนนี้ยังไงก็เตรียมรอรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาเนาะอ่ะยินดีกับคุณล่วงหน้านะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ